ที่เห็นนี้เป็นต้นไม้ที่ปลูกตั้งแต่ตอนเล็กๆ ตอนนี้ก็เริ่มเติบโต มาเป็น ต้นไม้ใหญ่ที่สวยงาม แต่ต้นนี้ซื้อมาก็เล็กกว่านี้อยู่ ตอนนี้ใหญ่แล้ว อันนี้ ปลูกตั้งแต่ ยังไม่เป็นพุ่ม ปลูกตั้งแต่ มีตอเดียว ตอนนี้เป็น แตกหน่อเต็มเลย แล้วก็จะมี กล้วยไม้เกาะ แต่เกาะมากก็ไม่ดี ทำให้ต้นไม้ผุ หักหล่น ต้นบอนนั้นก็ ไปขอเข้ามาตั้งแต่หัว ตอนนี้ก็โตแล้ว ส่วนบัวสีต่างๆก็แยกหัวมาใส่กระถาง ตอนนี้ก็ เริ่มสวยแล้ว ยิ่งเข้าหน้าฝนตอนนี้ก็โดนน้ำหน่อย น้ำตกก็ ทำเองก็จะตอนนี้ก็จะรกๆหน่อย ปล่อยปลา ตอนแรกเลี้ยงปลาครับ ต้น ตรงนั้นจมน้ำเลยตาย รอแตกหน่อใหม่ ก็จะเขียวขจีเหมือนเดิม ธรรมชาติมุมเล็กๆ ที่บ้านเราสร้างเองได้ มุมกาแฟ เราสร้างเองได้ ทำไปทีละนิดครับ หาบรรยากาศให้ชีวิต ของตัวเองเช้ามาอย่างน้อย เวลานิดเดียวก็ทำให้เรามีความสุขได้ ถึงเราต้องรีบไปทำงาน นะฮะมุมป่าของผม สวัสดีครับ